ขอบคุณ fan art จากน้องแอร์ทีเหมือนเดิมนะจ๊ะแพนท่าแบบยันเดเระน่ารักมาก ขอบคุณมากจ้ะ Oh my god เกมเงียบมากแม่จ้าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Why is Office coffee so bad? ทำไมกาแฟในออฟฟิศนี้มันโคตรแย่เลย เกมที่เราจะเล่นเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา ที่วันๆก็เอาแต่พิมพ์งาน นั่งหน้าจอ และกฎเดียวของออฟฟิศนี้คือ ห้ามดื่มกาแฟที่มันจะโผล่มาข้างๆโต๊ะ โคตรโคตร <laughs> เป็นอะไรที่เพี้ยนและพิลึก ไปค่ะ อือหือ My God ฉันเกลียดท่าพิมพ์หล่อนจังเลย เอพริล รูปหอยทาก ใดๆคือพิมพ์งาน เรากดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ก็คือเราก็จะพิมพ์งานอย่างเดียว อ้าว ช่วยไม่ได้นะ กาแฟมันหอมเกิน ทำยังไงดีนะ เราจะดื่มมันดีไหมนะ งานก็หนัก เจ้านายก็เหี้ย เงินเดือนไม่คุ้มเลย กาแฟแก้วเดียวไม่เป็นไรหรอกเนาะ เออโห โอ้ยร้อนร้อนร้อนฟูฟูฟูกูดื่มไปแล้วลวกลิ้นกูไปแล้วด้วย <laughs> รู้สึกสดชื่น เอาอีกสักอึก อือหือ อือหือ กูเห็นแล้วกูอยากจะแดกเอง สีกาแฟเปลี่ยนปะเฮ้ยเหี้ย
Oh, hey. <laughs> Well, are you enjoying that there coffee?
ชอบกาแฟนั้นอันนั้นไหมล่ะ
Maybe. I did just ask you a question. <laughs> It's just a
ขอถามอะไร สักหน่อยนะ
simple question out of politeness, but <laughs>
คำถาม แบบ
I would still respect an answer.
basic basic แต่ก็ช่วยตอบ แบบ
Just a simple yes or no, are you enjoying that there coffee?
yes or no อ่ะฮะ เธอ ชอบ
I know that you know that I'm here because we made eye contact.
ฉันรู้นะว่านายยังเห็นฉันอยู่
You looked at me,
นาย จ้องตาฉันอยู่
I looked back at you, I asked you how that coffee was, and
ฉันถามว่า กาแฟนั้นอร่อยไหม
just kind of
ฉันก็อยากรู้นะ
faded out like nothing ever happened.
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ
It was just a simple question. Yeah, well, <laughs> anyway, I just thought I'd let you know that drinks actually aren't allowed in the office.
เออนะอ่ะฮะ ก็อยากจะ รู้นะ
They
มัน
sort of covered that in the mandatory anti-external sustenance seminars that we
พูดอะไรของมันวะ
have to go to twice a week.
ก็ไม่รู้สิ
<laughs> I'm sure you've been there, but in case you forgot, <laughs> they
งานมันค่อน ข้างจะเยอะนะ ในเมื่อเผื่อนาย จะลืมนะ
definitely don't allow drinks, so I would definitely highly recommend putting that away
นายรู้ใช่ไหมว่ากฎ เดียวของออฟฟิศเรา
before the boss sees you drinking it.
ก็คือห้ามดื่มกาแฟ
<laughs>
นายช่วยแบบวางมันลงได้ไหม
Yeah. Anyway, don't say I didn't warn you. <laughs>
ก็ตามที่ฉันบอกนะแต่ฉันเตือนนายแล้วนะ กูจะแดก สดชื่น Had decreased by a lot of heart. Please pick up the pace. Pick up the page ปะ The page หรือ the piece วะน่ะ งานของนายนะมันลดลงนะ เกือบจะครึ่งหนึ่งเลย Pick up the pace. Pick up the pace แปลว่าอะไรวะ ฉันไม่รู้แปลว่าอะไร โดยผู้จัดการของคุณ ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันกำลังโฟกัสกับงานของฉันกับ coffee <laughs> สดชื่น กาแฟมันเปลี่ยนสีหรือเปล่าวะหรือกูคิดไปเอง วะ อะไรเอ่ย ก็แค่เตือนนะ จากบริษัท ข้อความจากบริษัท แขนทั้งคู่อ่ะมันควรจะอยู่บนคีย์บอร์ดอะนะ ทำให้แน่ใจนะว่างานของนายมันโอเค งานของนายนะมันเจ๋ง ไม่ มือหนึ่งของกูมันต้องดื่ม ว้า ทำไมมึงบังคับให้กูทำจังเลย กูจะดื่มกาแฟ ตอนนี้เรามีมอนิเตอร์สำหรับพนักงานแล้วนะ มอนิเตอร์อะไร มอนิเตอร์อะไรของเธอ แค่ฉันทำงานหลังคนหลังแข็งแค่นี้ก็ไม่พออีกเหรอหล่อน กูทำงานอยู่ ตัวมาทำไมบอส โอ้ my god what is that มันคืออะไร
Wow, seriously?
โอ้โห รับอัตโนมัติเลย
You made me use the force pickup button?
เอาจริงๆเนี่ย ใช้อัตโนมัติเงี้ยเลยเหรอ
Yeah, this is your boss speaking, and I've had several complaints about your work output,
ฉันมีอะไรจะ บ่นกับงานของ
and honestly, I was going to try to make a good case for you, but I can see on the security cams that you're breaking our number one rule.
นายหน่อย นายกำลังพังกฎข้อแรกของเรานะ
No coffee at the desk.
กฎข้อเดียวของออฟฟิศเรา เลยก็คือ
So I'm going to need you to put that cup down and
ห้าม มีกาแฟ อยู่บนโต๊ะทำงาน
get back to work.
นายช่วยวางมันลงหน่อยได้ไหม
Do you understand?
ถือว่าฉันขอร้อง
Comprende? Look, I don't know what happened to you. You used to be a really good worker.
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับนายกันนะ
<laughs> Like,
เวลาแบบนาย
I would recommend you highly.
ทำงาน
Are you having a bad week or something?
นายมีสัปดาห์ที่แย่เหรอ หรือยังไง
Just talk to me.
มีปัญหาอะไรก็คุยกับฉันได้นะ
Just let me know you understand. I'm not leaving until I get a response.
ทำให้ฉั นจะไม่ไปไหนจนกว่านายจะตอบ ฉัน
Look, I am a very busy man.
ฉันไม่สน ฉันจะดื่ม
Whoa, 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 whoa. Seriously, stop drinking that.
โว้โว้โว้ นายหยุดดื่มมันเดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs> No, no. Do you even know what you've done?
ไม่ ไม่ นายไม่รู้ว่านายทำอะไร ว้าวไม่รู้เว้ย ว้าว ออฟฟิศนี้ แค่กูดื่มกาแฟแก้วเดียว โอ้โห my god <laughs> สดชื่น ว้าว ว้าว โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห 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 เอาให้หมดแก้วไปเลยค่ะ กาแฟแก้วเดียว กาแฟแก้วเดียว <laughs> กาแฟแก้วเดียว หลุดมิติเลยกู โคตรความฝันกูเลย และหลังจากนั้นฮีโร่ของเราก็หลุดไปยังช่วงเวลาและมิติ ที่เราไม่รู้ว่าคืออะไร ได้แต่หาคำตอบในชีวิตว่า อะไรคือคำถามและคำถามนั้นคืออะไร แต่ที่แน่ๆก็มีสิ่งที่พวกเขาอยากจะรู้ในอนาคต อนาคตนั้นเปิดกว้างเกี่ยวกับ กาแฟที่อยู่ข้างๆตัวของเขา ถึงแม้มันจะเป็นแค่กาแฟ ถูกๆจากออฟฟิศก็ตาม เราดื่มอีกได้ไหม สดชื่น ดนตรีดนตรี กูเกลียด <laughs> แดกกาแฟแก้วหนึ่งก็คือหลุดมิติเลย เดาออกเลยว่าเกมนี้มันคืออะไร ถ้าเนื้อเรื่องก็คือตามที่เราเห็นเลย กฎข้อแรกของ ออฟฟิศนี้คือห้ามดื่มกาแฟ เพราะกาแฟจะทำให้มึงหลุดโลก กูดื่มแล้วกูกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วมั้ง เพราะได้ยินเสียงบอสมันทำเหมือนแบบกรีดร้องเวลากลัว แต่คิดว่าไอ้เมนหลักของเกมนี้คือมันต้องการจะล้อเลียนเวลาเราอยู่ในออฟฟิศมากกว่า แบบเวลาเราทำงานออฟฟิศมันจะมีกฎที่ค่อนข้างหนา กฎที่แบบว่าไม่ทำงานไม่เอาจะจ้องคอมไม่เอาแต่อยู่หน้าคอมแสดงว่าเธอไม่ได้ทำงานอะไรประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่สองห้ามดื่มกาแฟบนโต๊ะไอตัวเอกเราก็เลยแบบแดกแม่งกูไม่สนละ อุ้ยเมาส์โผล่ แล้วก็ เหมือนมันจะล้อเลียนประมาณว่ากาแฟในออฟฟิศอะรสชาติเฮียจัดเฮียจนแบบทุกครั้งที่คุณเอามาดื่มก็เลย <laughs> หลุดมิติไปเลย <laughs> แบบฟังไม่รู้นะนี่เคยทำงานออฟฟิศแต่คิดว่ากาแฟมันก็ ปกติอะ แต่ว่าแบบสำหรับคนที่เขาอยู่นานๆเขาคงจะไม่ชอบกาแฟออฟฟิศที่แบบมันถูกๆอะไรแบบนี้ละมั้งเขาถึงได้ออกไปซื้อข้างนอก <laughs> เหมือนต้องการล้อเลียนว่าการทำงานออฟฟิศมันค่อนข้างเหี้ยอย่างเงี้ยแบบเราก็เบื่อที่ทำงานหน้าคอมบ่อยๆก็แค่แบบแค่กูจะแดกกาแฟบนโต๊ะทำงานกูให้กูมีความสุขกับโต๊ะไม่ได้เลยก็คือต้องมีกล้องวงจรปิดมามองกูต้องมีเพื่อนไอ้เพื่อนที่มันชะเง้อหน้ามามองกูบอสมึงก็โทรหากูจังอะไรแบบนี้ <laughs> ปั่นดิเกมนี้ปั่นดิ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย